สวีดัสสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ อ่าอยู่กับอุ้มลี่อภินันท์นะครับผมมื้อนี้ บรรยากาศค่ำๆครับพี่น้อง เงียบเด้อหั่น มาแต่ขายของครับพี่น้อง มาลอยเงียบอยู่ในห้องหั่นเมื่อยแรงเมื่อยมาแต่ขายของครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ทักทายครับผมพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ พอตะลุก ตาก็สิตูบๆมันจักหน่อย ฮัลโหลว่าซั่นสวัสดีครับผมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหล test <laughs> นี่ อยู่กับช่วงพิเศษ เออ มื้อนี้มี คนมาแจ้ง ประชาชนมาแจ้งว่ามีผู้ป่วย มีผู้ป่วยครับพี่น้อง เดี๋ยวหมออุ้มลี่สิไปเบิ่งผู้ป่วยซะก่อน ผู้ป่วยนั่นคือไผครับพี่น้อง เขามาปลุกเอาอยู่ห้อง ผู้ป่วยนั่นก็คือยายโอครับ ยายโอตกตกบ้านว่าซั่น ไปเยี่ยมยามถามข่าวผู้ป่วยก่อน <laughs> อยู่กับหมออุ้มครับผมทำมาหากินอายุน้อยร้อยล้านครับมันอายุน้อยร้อยล้านครับผมอายุน้อยร้อยร้อยหนี้ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ในช่วงพิเศษครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่ในช่วง หมออุ้มลี่พบผู้ป่วยนะครับผมพบปะกับผู้ป่วยมื้อนี้ <laughs> ผู้ป่วยคือไผครับ นี่ครับผมผู้ป่วยครับ โอ้ เป็นหยังก่อนครับผม
ขาหักขาหัก
ครับ
ขาหัก
อ่าเป็นหยังเนาะครับเนาะเป็นหยังเนาะ
คุณหมอก็ตรวจเบิ่งติคันว่าเป็นคุณหมอเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตซักประวัติผู้ป่วยกันเด้อพี่น้องเด้อ ชื่อหยังครับ อ่าสิจดให้แล้วชื่อหยังเกาะ อายุจักปีแล้ว
อายุสิบแปด
ครับ ไปเฮ็ดหยังมาเกาะ
ปีนปีนซ่อมแอร์
ปีนซ่อมแอร์ครับพี่น้อง อยาก
ช่างแอร์พี่น้องติดต่อได้เด้อ
อยากเป็นช่างแอร์ จะเฮ็ดเป็นเบิดซุแนวครับพี่น้องเอ้ย แล้วบ่โทรบอกผู้อันผู้อื่นไปเบิ่งเด้ เพิ่นก็สิว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นบ่จัก
โทรแล้วพี่น้องโทรแล้ว
โอ้ย
โทรแล้วช่างเพิ่นบอกว่าให้ปีนขึ้นไปแล้วไปเฮ็ดตรงนั้นตรงนี้จั่งซั้นจั่งซี้
เก่งบ่แต่ว่า อืม
ช่างเพิ่นว่า
อืมก็เลยบุกเองเลย
กินได้ด้วยกิน
ก็เฮ็ดตั่วไผสิเฮ็ด
โอ้
โทรหาลูกลูกก็นอนกรนเปดเปด
อืมเกินตัวคนเมื่อย
อืม
ผู้อื่นก็บ่ว่างบ่หยังบัดนี้
แต่เล็บสีเขียวแท้
เนาเราก็บ่ได้ไปใกล้
ไปเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้คือได้ตกลงมาครับ
ปีนโต๊ะ
ปีนโต๊ะครับพี่น้อง เออเก่งคักเห็นบ่เขาว่าเก่งคัก
โต๊ะมันพาแล่น
เออ คนเก่งครับพี่น้อง เป็นจั่งใดอาการปวดบ่ครับรู้สึกตอนนี้รู้สึกชาบ่หรือจั่งใด
ปวดชา
อืม
ขาหนักๆเป็นได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว
เป็นโดนแล้วบ่ครับนี่ เออบ่แม่นเน่าในแล้วบ่คือเป็นเป็นเหม็นนี่ครับโอ้ตดเลยโอ้แล้วปวดตดบ่บ่กล้าบ่ย่างย่างไปตดบ่ได้ว่าแม่นเน่าในว่ามันแผลเน่าในบ่แม่นเด้อ
แต่ว่าข้างนี้ใช้ได้อยู่พี่น้อง
เฮ็ดประกันชีวิตแล้วบ่ครับ
เฮ็ดแล้ว
เออมีญาติบ่ผู้ป่วยมากับไผแหน่มื้อนี้
ญาติ ผู้ป่วยมาคนเดียว
เออ
ลูกเต้าตายเบิดแล้วมีแนวสิสออีกบ่บ่กล้าสอเออ
เออ เอานอนห้อง วี ไอ พี อยู่บ่มื้อนี้หึจั่งใด
ถ้านอนอยู่ห้อง วี ไอ พี ได้มื้อละห้าพันพี่น้อง
อืม
ถ้านอนธรรมดาแล้วแต่มึงสินอนหมอวะ
พี่น้องผมรู้จักแล้วสาเหตุ
สาเหตุหยัง
เลาบาปเลาเฮ็ดกับลูกกับเต้าบ่ดี
โอ้ย
จั่งซี้ล่ะ
ผมเว้าหลาย
มื้อเห็นบ่มื้อนั้นผมอั่นตกที่นอนมื้อนั้นเลาเอากบมาใส่ผมน่ะผมว่าสิเป็นสาเหตุจั่งซั้นล่ะมื้อนั้นผมก็เจ็บหัวเข่าอยู่บัดทีนี้ก็เลยแบบกรรมใดใครก่อน่ะเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องแต่ลูกคิดไปแบบนี้มันก็บาปเราได้ลูกเด้
ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว
ไปอีกบาทนี่
เก็บไว้ในนี่
ไผ
พ่อมันมาหาสวัสดีครับพี่น้องครับอืมอยู่กับอุ้มลี่พี่แน่นครับผมช่วงพบผู้ป่วยครับสวัสดีหกสิบท่านนะครับ
ก็บอกว่าเขียนว่าไปโตมัน
ติงคิงหมดเลยท่ายาแล้วบ่ครับ
ถ้ายาเราคุณหมอ
ได้ยินข่าวว่าได้ยาหยังมาทานอืม
ใช่ละยา
<laughs> ผู้ฟ้าวนำกับฟ้าวครับหยิบยาได้เพิ่นนะ
คน
<laughs> สวัสดีครับหยิบยาได้ครับพี่น้องยาได้เพิ่นนะ
ตกตกลูกตกตกพาตกพาตก
อืม นี่ เด็กตกรถ
อย่าเฮ็ดเด้อเออเฮ็ดค่อยๆเอาว่างที่แรกเฮ็ดค่อยๆตาเตียกเลย
อืมให้ซึ่งตัวพี่น้อง
ซึ่งน้ำความดีของลูกพี่น้องซึ่งอีหลี
อืม เดี๋ยวลูกเต้ามาเบิ่งใจแล้ววินาทีสุดท้ายของคุณยายโอครับ
บ่ตาย
เอาบ่
เป็นเรื่องจริงๆเลย
สวัสดีครับ ยายโอเป็นหยังเลาตกอั่นตกเก้าอี้ครับผมเลาสิปีนขึ้นไปซ่อมแอร์เลาฝันติหนิว่าเลาได้เป็นช่างแอร์สงสัยอั่นองค์องค์ช่างแอร์เขาเขาประทับร่างเลาเลาก็สิว่าเลาซ่อมแอร์ได้นะครับพี่น้อง
เปิดคอมเมนต์ให้ดู
สวัสดีจ้าหายหายไวๆนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ เย็นละเย็นละ
เด้อเอากินข้าวซะก่อนสิพาไปผ่าตัด พาไปฉีดยา ขาเราหักบ่
บ่พี่น้องบ่หัก
ก็สิได้ผ่าอยู่ดอกพี่น้องคิดว่านี่
บ่ได้พาบ่ได้พาพี่น้อง
บ่บ่ได้ผ่า อันนั้นเด้อแถวบ้านผมเขาข่าวออกข่าวนี่แม่จั่งซี้ล่ะตกบ้านบ่ไปหาหมอบ่ไปเอกซเรย์
ว่าหยัง
คราวหนึ่งรีบเข้ารีบเข้าพู้นเด้อได้ผ่าถิ้มมันเน่า นี่ก็เริ่มเน่าในแล้วพี่น้องนี่มีกลิ่นมีกลิ่นแล้วนี่ เน่าในบ่แม่นเน่าในแล้วบ่
พี่น้อง ลูกตุเจ้าเป็นคือลูกทางนี้บ่
แล้ว บ่แม่นเน่าในเลาตดเลาปวดขาเลาย่างบ่ได้เลาตดใส่นี่เลยเลาตดใส่ห้องแอร์พี่น้อง
นายอีหลีเนาะพี่น้องโอ้
ดูหลายเขาว่า อืม มันได้สเปรย์ฉีดแล้วเดะนี่ ไคแหน่บ่ได้สเปรย์ฉีด
ขาบ่หักเด้อพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยปวดประสาทอีหลีเด้อ แต่ว่าคันฮอดยามแลงกับยามเช้าข่อยสิเคลียร์สามคนนี่แล้วนะโอ้
นี่ เว้าดูเลยเว้าดูนี่ฉีดดับกลิ่นไหมกินดับกลิ่นปากก่อน
ข่อยปวดประสาทอีหลี
กลิ่นปากของคุณไม่ใช่เรื่องตลกนะ
อืม
จมดูหลาย
ข่อยปวดประสาทอีหลีพี่น้อง ขอบคุณค่ะ หายแล้วพี่น้องเศร้าแล้ว เศร้าแล้วเศร้าแล้วพี่น้อง
สิให้ดีกว่านี้ก็ให้เซาอันนี้เขาเจ้าว่าเซาจ่มว่าซั้นพี่น้องว่า
แต่จมป่านนี้มันยังบ่ได้ดีอยู่พี่น้องเอ้ยจังได อืม
มาเบิ่งใจเด้อลูกหลานเอ้ย มาตุ้มมาโฮมกัน วาระสุดท้ายของมันแล้วล่ะ
ยังบ่ได้ตาย
เอาบ่
เพิ่นฆ่ากันเบิ่งเพชรโควิดแต่ช่วงนี้
บ่ เบิ่งก็ช่าง เบิ่งแล้วแล้วก็สิเข้ามาเบิ่งข้อยคือเก่านั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
หวยบ่แม่นตายอีหลีบ่พี่น้องแมงวันคือตอม แจ้งมาเอาออกแม่แม่นี่ยังนี่อุ้ม ไอ้ หาแม่ตัวนั้นนะ
เด็กเด็กน้อยได้ยินมาปลุกกำลังนอน
มันไล่เข้าไปในในใต้อันละดำๆบ้าบ้าบ้า
เอ้ยกี่กือตัวน่ะ เออ เอาถกแห้งๆ
เครื่องเลยดิ ออกอย่าไปขามันบาป
อืมมื้ออื่นมื้อแลงเข้าโฮเฟนที่นี่
ไว้ไปดิ แม่ดวงป่วย
พี่เค้กไปไสวะหั่นพี่เค้กย่างไปไสบุนี่
หายไปเลย จ้า
แม่ดองหายป่วยไว
เออ
อืมมาอ่านเบิ่งติ
อันใดบ่เห็นหงตัวน้อยกว่านี้
นานาสิริพันธ์
พี่เค้กไปหากับข้าวแทนค่ะ พี่เค้กไปหาแล้วกินแทน
อุ้มอายุกี่ปีคะ สิเข้าซาวห้าครับผม ย่างซาวห้าแล้วเด้อพี่น้อง ปีนี้ย่างย่างซาวห้าแล้วนะ อุ้มลี่ไม่ไปเพชรโควิดอะครับ
ไปอยู่ค่ะจักหน่อยนี่ล่ะบ่กี่มื้อนี่แหละ
อืม สิไปอยู่อีกบ่บ่ถึงอาทิตย์บ่
อืม
บ่ถึงอาทิตย์ห้ามื้ออีกห้ามื้อ
ห้ามื้อ
ไปอยู่ครับพี่น้องครับ เอาส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
เบิ่งใจผู้ป่วยก่อน ขาเป็นหยังว่าซั้น อั่น เลาสิไปซ่อมแอร์ เลา เลา อั่น องค์ อั่น ช่างแอร์ประทับร่างเลา อั่น พอดี อั่น อยู่บ้านมีแอร์ อั่น ของ
ของตา
ของตาเลา เลาเสียนะครับ แอร์เสียบัดทีนี้ ก็เลยจั่งใดแหล้วว่าอยากไปเบิ่งให้เพิ่น ปีนเก้าอี้ขึ้นไปเอาเอง จักหงายลงมาแนวใดแหละ ผมก็บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ผมก็คอยแต่ตื่น ซุมน้องเค้กไปปลุกเอาผมว่างหั้นนี่ ตอนนี้ซาวสี่บ่ค่ะ แม่นครับผม ซาวสี่ย่างซาวห้า อีกบ่กี่เดือนก็ซาวห้าแล้วครับ สี่เดือนเดะเนาะ เดือนนี้เดือนหกเดะเนาะ
อืม
ยกเป็นบุญงาน
เดือนตุลา
บุญบ้านนี้มันบั้งไฟ
วันที่หนึ่งวันที่สี่
อย่าไปบอกพี่น้องสิรู้
เอาบ่โอ้ย
นั่น โอยแล้ว
สิย่างแล้วนี่
นี่ล่ะญ้อนจ่มดู๋หลายก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะแม่
อย่าปากแป้อย่าปากแป้
บ๊ายบายครับผม โอเคเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะ เบิ่งใจคนป่วยก่อน มื้อแลงนี่เป็นจั่งใดบุนี่สิได้ใส่ถังออกซิเจนบ่บุ มีแต่ได้ถอดถังออกซิเจน
บ่ได้เข้า
บ่ได้เข้าเนาะ
อืมอืมอืมมันจิว่าขัดขวางมันเรื่องกินเหล้าเดิมันก็เลยมันก็เลยว่า
มื้อแลงไปหาเลาะกินเหล้ากันนะ คือสิมีไผย่างเลาะไปเบิ่งดอกเนาะ คนปวดขาคือสิย่างบ่ได้วะ
ย่างได้ค่ะบ่ได้
<laughs> เอานี่ล่ะพี่น้อง นะครับ เบิ่งใจเลา เอาวินาทีสุดท้ายแล้ว อย่าเฮ็ด มื้อนั้นก็อันจั่งซั้นตั่วล่ะ ก็เลยเจ็บขานี่ เอามือตีนี่ถ้าเบิ่งเด้อ มื้อแลงนี่แมงบังกือตอดนี่ แขนชาเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ
อืมปากมันดีจริงๆเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวแค่นี้ล่ะพี่น้อง หาจับแมงบังกือมาให้เราชมก่อน เอาเนาะ <laughs> บ๊ายบายครับผม จุ๊บจุ๊บ